ปวงข้าพระพุทธเจ้า โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตอง บ้านไสน้ำเย็น สังกัดเทศบาลเมืองป่าตองจังหวัดภูเก็ต ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 34 ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในบทเพลงแผ่นดินของเรา ถึงมาอยู่ต่างแดนแคว้นโก้หรู ใช้ชีวิตความเป็นอยู่ดูหรูหรา ทั้งของกินของใช้มีราคา ในสังคมที่เรียกว่ามายาเมือง แต่ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่า บ้านของเราถิ่นกำเนิดเกิดอาศัย คิดถึงรักจากครอบครัวด้วยหัวใจ ขอกลับไทยไปอยู่กินแผ่นดินของเรา ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญเหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่ สมบูรณ์ ไรนาสดใสใต้ฟ้าเรือง โบราณสถานทรงงามประเทือง เกียรติเมืองไทย ขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทอง รวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเทิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานทรงงามประเทือง เกียรติเมืองไทย ขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทอง รวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเทิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
ขอบคุณค่ะ ตัวแทนจากทางภาคใต้ค่ะเรียนเชิญ